สวัสดีค่ะ ดิฉันฉันทชาทองหอค่ะ
ดิฉันนภศรจึงธนาเจริญค่ะ
พวกเราเป็นนักศึกษาเวชปฏิบัติการบำบัดทดแทนไตรุ่นที่ เจ็ด ค่ะ วันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องโปรตีนและพลังงาน ที่คนไข้โรคไตที่ได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมต้องการในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ หลายท่านน่าจะเคยทราบมาแล้วนะคะ ว่าผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่ได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม เสี่ยงต่อการเกิดภาวะทุพโภชนาการ เนื่องจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสม การสูญเสียโปรตีนไปกับการฟอกเลือด อาการเบื่ออาหาร ส่งผลให้มีการสลายของโปรตีน หรือได้รับสารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง จึงควรได้รับโปรตีนและพลังงานที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ
โปรตีนอยู่ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนะคะสำหรับคนไข้โรคไตที่ได้รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม แนะนำให้รับประทานเนื้อสัตว์ เช่น เนื้อวัว หมู ปลา ไก่ ไข่ขาวค่ะ และต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมัน และไม่ผ่านการแปรรูปนะคะ
แต่เราจะทราบได้อย่างไรคะว่าเรารับประทานโปรตีนเพียงพอ
อ๋อ จะมี เจ็ด สัญญาณค่ะ ที่บ่งบอกว่าร่างกายของคุณกำลังขาดโปรตีน สัญญาณแรกนะคะ ก็คือป่วยบ่อย เป็นไข้หวัดบ่อยๆ ค่ะ หรือมีการติดเชื้อ เพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าโปรตีนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ สัญญาณที่สองนะคะ แผลหายช้าค่ะ เพราะโปรตีนช่วยส่งเสริมการหายของแผล ถ้าคุณสังเกตว่าแผลหายช้า นั่นก็อาจเป็นไปได้ว่าคุณกำลังขาดโปรตีนค่ะ สัญญาณที่สามนะคะ คือมีภาวะบวมน้ำ ขาบวม เนื่องจากร่างกายอาจกำลังสูญเสียโปรตีนอัลบูมิน หรือที่เรียกว่าโปรตีนไข่ขาวค่ะ ในสภาวะที่ร่างกายกำลังเจ็บป่วย หรือสูญเสียไปกับการฟอกเลือดค่ะ สัญญาณที่สี่นะคะ มีผมร่วงผิวหยาบกร้านค่ะ เนื่องจากการขาดโปรตีน เพราะที่ทราบกันดีอยู่ว่าโปรตีนมีส่วนช่วยทำให้ผมและผิวแข็งแรงค่ะ สัญญาณที่ห้านะคะ มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายค่ะ เนื่องจากการขาดโปรตีน เพราะโปรตีนเป็นส่วนที่ให้พลังงานและเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะ สัญญาณที่หกนะคะ มีอาการหิวบ่อยนะคะ เนื่องจากเรารับประทานโปรตีนไม่เพียงพอ และยังทำให้การควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายแปรปรวนด้วยค่ะ จะทำให้เราอยากทานน้ำหวานมากขึ้น หรืออยากทานอาหารรสหวานค่ะ สัญญาณที่เจ็ดนะคะ คือมีสมองตื้อๆมึนงงในช่วงเช้าค่ะ เนื่องจากการขาดโปรตีนเช่นกันค่ะ
เราต้องรับประทานโปรตีนเท่าไหร่มาฟังกันต่อเลยนะคะ จะขออธิบายเปรียบเทียบให้เห็นภาพอย่างชัดเจนค่ะ เนื้อสัตว์ สอง ช้อนโต๊ะให้โปรตีน เจ็ด กรัม ไข่ขาว สอง ฟอง ให้โปรตีน เจ็ด กรัมเช่นกันค่ะ ปริมาณโปรตีนที่ร่างกายต้องการในแต่ละวัน คำนวณจากน้ำหนักในอุดมคติ ซึ่งน้ำหนักในอุดมคติก็คือน้ำหนักที่เหมาะสมของแต่ละคนค่ะ คำนวณจากผู้ชายส่วนสูงคิดเป็นเซนติเมตร ลบหนึ่งร้อย ผู้หญิงส่วนสูง ลบหนึ่งร้อยห้า คิดน้ำหนักได้แล้วนำไปคูณกับ หนึ่งจุดสอง ค่ะ
ต่อไปเป็นส่วนของพลังงานนะคะ ร่างกายของคนเราควรได้รับพลังงานอย่างเพียงพอค่ะ เพื่อนำมาใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันค่ะ และยังเป็นพลังงานพื้นฐานในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจ การย่อยอาหาร และการสร้างความร้อนค่ะ ซึ่งพลังงานได้จากอาหารประเภท แป้ง โปรตีน ไขมันค่ะ หากเรารับประทานอาหารที่ให้พลังงานอย่างเพียงพอ จะช่วยป้องกันภาวะทุพโภชนาการค่ะ
จะขอเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ ดังนี้นะคะ ข้าวสวย หนึ่ง ทัพพี ให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่ ข้าวเหนียวครึ่งทัพพี ให้พลังงาน แปดสิบ กิโลแคลอรี่เท่ากันค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์ สอง ช้อนโต๊ะ ให้พลังงาน ห้าสิบห้า กิโลแคลอรี่ น้ำมันพืช หนึ่ง ช้อนชา ให้พลังงาน สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ค่ะ คนที่อายุน้อยกว่า หกสิบ ปี นำน้ำหนักที่คำนวณได้มาคูณกับ สามสิบห้า ส่วนผู้ป่วยที่อายุมากกว่า หกสิบ ปี นำน้ำหนักที่คำนวณได้มาคูณกับ สามสิบ ยกตัวอย่างเช่น คุณอายุ หกสิบห้า ปี พลังงานที่ต้องได้รับคือ สามสิบ กิโลแคลอรี่ ต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมต่อวัน หากคำนวณน้ำหนักในอุดมคติได้ หกสิบ กิโลกรัม นำมาคูณ สามสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย แปลว่าคุณต้องได้รับพลังงาน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างอาหารสามมื้อของภาคอีสานนะคะ มื้อเช้า น้ำพริกปลาทู ผักกาดขาวลวก ทานกับข้าวสวย สอง ทัพพี และสามารถรับประทานเป็นผักอย่างอื่น แทนผักกาดขาวได้ค่ะ เช่น ผักกวางตุ้ง โดยแนะนำให้รับประทานเป็นผักลวก เพื่อลดปริมาณโพแทสเซียมในผักค่ะ มื้อเที่ยง ไก่ย่างส้มตำ ทานคู่กับข้าวเหนียว หนึ่ง ทัพพี และไม่ควรเติมน้ำปลาร้าต้มสุกในส้มตำเกิน หนึ่ง ช้อนชา เพราะปลาร้ามีโซเดียมสูงนะคะ มื้อเย็น ลาบหมู แนะนำให้ทานเนื้อหมูสับไม่ติดมัน หก ช้อนโต๊ะ ทานคู่ข้าวเหนียว หนึ่ง ทัพพี จะได้โปรตีนรวม ยี่สิบห้า กรัม รวมทั้งวันแล้วคุณจะได้รับโปรตีนประมาณ เจ็ดสิบห้า กรัม และพลังงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างอาหารในสามมื้อของภาคใต้นะคะ มื้อเช้า แกงเหลืองปลากระพง ทานกับข้าวสวย หนึ่ง ทัพพี มื้อเที่ยง คั่วกลิ้งหมู ทานคู่กับข้าวสวย หนึ่ง ทัพพี มื้อเย็น ไก่ต้มขมิ้น ทานคู่กับข้าวสวย หนึ่ง ทัพพี รวมทั้งวันจะได้รับโปรตีน แปดสิบเอ็ด กรัม และพลังงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างอาหารในสามมื้อของภาคเหนือนะคะ มื้อเช้า แกงฮังเล ทานกับข้าวสวย สอง ทัพพี มื้อเที่ยง ขนมจีนน้ำเงี้ยว สามารถใช้น้ำมะนาวเพื่อให้รสเปรี้ยว แทนการใส่มะเขือเทศได้ค่ะ เพราะมะเขือเทศมีโพแทสเซียมสูงมาก มื้อเย็นน้ำพริกหนุ่มทานคู่กับไข่ขาวต้มสองฟองและข้าวเหนียวหนึ่งทัพพีจะได้โปรตีนรวมทั้งวันประมาณหกสิบสี่กรัมและพลังงานประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า กิโลแคลอรี่ค่ะ ส่วนสุดท้ายจะเป็นตัวอย่างอาหารภาคกลางนะคะ มื้อเช้าต้มจืดฟักหมูสับทานกับข้าวสวยหนึ่งทัพพี มื้อเที่ยงแกงเขียวหวานไก่ทานกับข้าวสวยหนึ่งทัพพี มื้อเย็นห่อหมกปลาช่อนทานคู่กับไข่ขาวต้มสองฟองและข้าวสวยหนึ่งทัพพี รวมทั้งวันได้รับโปรตีนประมาณ แปดสิบ กรัม และพลังงานประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเมนูของพวกเราน่ารับประทานไหมคะ พลังงานที่คำนวณให้ในตัวอย่างคิดจากเนื้อสัตว์แล้วก็ข้าวเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณทานผักหรือข้าวเพิ่มขึ้นก็จะทำให้ได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ในส่วนของเมนูอาหารสี่ภาคและวิธีประกอบอาหารอย่างง่าย รวมถึงคุณค่าทางโภชนาการ และคำแนะนำในการรับประทานอาหาร สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ อีบุ๊ก ที่ทางกลุ่มของพวกเราได้จัดทำขึ้นค่ะ ตาม คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ
ค่ะ นอกจากนี้การจำกัดน้ำและโซเดียมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ป่วยที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะ ควรจำกัดโซเดียมน้อยกว่า สองพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ หากเติมเกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวัน น้ำปลาหรือว่าซอสปรุงรสนะคะ ไม่เกิน สี่ ช้อนชาต่อวันค่ะ และงดการเติมผงชูรส งดการปรุงรสเค็ม หากรับประทานอาหารที่เป็นประเภทแกง ควรหลีกเลี่ยงการซดน้ำซุปนะคะ เพื่อป้องกันภาวะน้ำเกินค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ไตเทียม โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ